กังวลนะคะว่าเรามีความหย่อนคล้อยที่ใบหน้า ก็จะเห็นได้ชัดว่าเราจะมีเหนียง สวัสดีค่ะ พี่นันนะคะ นันทนาหงทองนะคะ ปัจจุบันทำงาน HR Manager นะคะ บริษัทเกี่ยวกับ Packaging ค่ะ ก็พอเรามีอายุมากนะคะ ก็กังวล อันนี้แหละค่ะที่เป็นปัญหาหนักใจของเรามาก ๆ เลยนะคะ ที่เราอยากดูแล รู้สึกดีใจมากนะคะ พอดีติดตามเพจ Jitara Clinic อยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอเห็นว่ามีกิจกรรมก็รีบเข้ามาเล่นกิจกรรมนะคะ พอเริ่มเล่นกิจกรรมนะคะ แล้วก็เห็นว่าวันนี้นะคะเราได้รับรางวัลก็ถือว่า Jitara Clinic นะคะเขาแจกจริงให้จริงนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้มาเป็นผู้โชคดีค่ะ ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาและการดูแลนะคะ การบริการเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ คุณหมอที่นี่นะคะค่อนข้างมีความเชี่ยวชาญสูงนะคะ ก็จะมีการแนะนำนะคะว่าลักษณะหน้าเราเป็นยังไงนะคะ เอาแค่เหมาะสมกับใบหน้าหรือตัวที่เราหย่อนคล้อยจริง ๆนะคะ แล้วนอกจากความเชี่ยวชาญของคุณหมอนะคะ ก็คือเครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็เป็นเครื่องมือที่แท้ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่เรารู้สึกประทับใจมากนะคะ แล้วก็การบริการค่ะ
สำหรับคนที่อายุ 40 ช่วงวัยนี้เป็นวัยที่มีความหย่อนคล้อยมากที่สุดเลยนะคะ จะพบปัญหาว่ามีตั้งแต่ร่องใต้ตานะคะ ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แนะนำเลยค่ะ การทำเครื่องยกกระชับโดยเครื่อง Ulthera ค่ะ อันนี้จะเห็นผลทันทีประมาณ 15-20% นะคะ และแน่นอนค่ะ ไม่ต้องเจ็บตัวไปศัลยกรรมเลยค่ะ
รู้สึกว่าอยากจะแต่งหน้านะคะ คืออยากจะโชว์เลยนะคะว่ามันเห็นผลทันทีนะคะ ความจริงแล้วคุณหมอบอกว่าอาจจะยังไม่เห็นผล 100% นะคะ ก็อาจจะเห็นผลประมาณ 20-30% แต่นี้ก็คือพอใจระดับมากแล้วนะคะว่าโอ้มันเห็นผลทันทีนะคะสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ก็มาทำได้เลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อยากสวยแบบไหนให้จิตราเสกให้นะคะ